สวัสดีครับผมCAPTAIN ROMEครับก็ อะไรที่ทำแล้วสบายใจสนุกก็ต้องทำกันนะครับพอดีนะครับ คุณแฟนเขานะครับ ส่งข้าวเหนียวหมูเราก็จะ standby เอาไว้พอเจอคนที่ว่าคนจนๆ นะครับคน มีอายุหรือไม่มีอายุแต่นะครับที่ว่า หารายได้จากการเก็บพลาสติกเก็บของเก่าตามข้างถนน นะครับให้ได้ก็ให้ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไม่มากมายแต่มีความสุขตัวเองครับแล้วผู้รับก็มีความสุขด้วย สวัสดีครับผมCAPTAIN ROMEครับ เดี๋ยวเอาของมาให้นะครับคน แก่นะครับเก็บพลาสติกเก็บอะไรของเก่านะครับได้บุญ ปิดก่อน แมสเก่าเลยแมส เอาแมสแมสหมดนะแมส แกแต่แมสเก่าทักเลย เอาแมสไปอีก3 อัน โอเค แมสเก่าแล้วเกิน โอเคโอเค ไปละตรงนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มีความสุขแล้วครับ ตั้งสายครับแม้แกเก่ามากเลยนะครับเดี๋ยวไว้ต้องซื้อมาเผื่อแกสักชุดหนึ่งนะครับ ครับคนเรานะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันได้เล็กน้อยนะครับช่วยเหลือกันมีความสุขครับสวัสดีครับCAPTAIN ROMEครับ
ได้ดูชุดที่สั่งตัดมาพิเศษ ลมที่พัดปลายผมปลิวเป็นครั้งคราว มีคำถามว่าดูโอเคหรือเปล่า มันดูดีที่สุดเลยไว้แก ลิปสติกฉันว่าแกเหมาะกับสีแดง และน้ำหอมกลิ่นนี้เขาชอบแน่นอน อย่าลืมส่งยิ้มแบบนี้ให้เขาทุกตอน จะดูดีที่สุดเลยไว้และเธอ กังวล ว่าเขามีใจบ้างไหม